สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงการปรับครม.ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านและยังไงต่อจ้ะเนี่ยโอ้ยก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับจ้องนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ออกมาเป็นทางการเอเชียนเกมเกินเลยทีเดียวแล้วก็ได้มีการโยกย้ายตำแหน่งหลายตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมหมอชลน่านเอ้ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านก็ได้ปิดปิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับท่านแล้วก็ได้มีการโพสต์ต่างๆนานานะเนี่ยโอ้ยก็ไม่ที่ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมขณะเดียวกันครับท่านเป็นอะไรกันอีกจ้ะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจอห์นนี่แอนโฟเน่ครับท่านหลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนนะเนี่ยเอ้ยภรรยาของเขาเองนะครับท่านผู้ชมนกจริยาแอนโฟเน่นั้นเนี่ยก็ได้โล่ปลงผมครับท่านบวชเสร็จเรียบร้อยอะไรประมาณนี้แล้วก็ส่งต่อนะครับท่านผู้ชมให้ผู้เป็นสามีครับท่านและยังไงต่อทีนี้เฮ้ยจอห์นนี่แอนโฟเน่นะครับท่านผู้ชมก็ได้เดินทางไปถึงศรีลังกากันเลยทีเดียวครับท่านโดยพระจอห์นนี่นั้นเนี่ยเล่าประสบการณ์ครับท่านอาถรรพ์ที่ต้องบวชนะเนี่ยเชื่อเวรกรรมมีจริงอะไรประมาณนี้ละทางโลกครับท่านโผล่เข้าทางธรรมค้ำจุนโลกแล้วนะเนี่ยหลังจากที่ชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ได้มีคนไปขุดนะเนี่ยโอ้ยว่อนเน็ตกันเลยทีเดียวส่งผลให้จอห์นนี่แอนโฟเน่นะครับท่านผู้ชมอดีตนะก็เคยเดินตามสุเทพไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่เคยออกไปเป่านกหวีดอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อภาพว่อนเน็ตนะครับท่านผู้ชมมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวส่งผลให้เมื่อสองปีก่อนนี้จอห์นนี่เองเอ้ยไม่ใช่เออจอห์นนี่แอนโฟเน่ครับท่านถึงกับโผล่นะเนี่ยต้องโพสต์ขอโทษกันเลยทีเดียวหลังจากเจอภาพเป่านกหวีดแชร์ว่อนเน็ตนะเนี่ยลั่นเข้าใจการถูกชังแล้วว่าเป็นราคาที่ต้องจ่ายอย่างไรอะไรประมาณนี้แล้วก็แฮชแท็กจอห์นนี่กลับใจนะครับท่านผู้ชมใช่ครับผมขอโทษผู้ร่วมชุมนุมอะไรวะเนี่ยในปีห้าหกถึงปีห้าเจ็ดเป็นส่วนหนึ่งในผู้ร่วมชุมนุมจริงอะไรประมาณนี้เอ้ยตอนนี้ก็ไปบวชไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านว่าจะบวชนานแค่ไหนนะเนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้ย้ายซบพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้แล้วครับท่านโอ้ยไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีกระแสข่าวปรับรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้ส่งผลให้เพจหมอชลน่าน เอฟ ซี ครับท่านแต่งกรแล้วเนี่ยหลังจากหมอชลน่านครับท่านหลุดเก้าอี้รัฐมนตรีเปลี่ยนใช้รูปถูกเหยียบอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการรายกรนะครับท่านผู้ชมประมาณว่าไหนเนี่ยชลน่านพีชีพโดดเดี่ยวโดนกระทืบนะครับท่านผู้ชมผู้อะไรวะเนี่ยผู้คนหนีเข้าซอกหลืบหลบมุมไหนพอผ่านพ้นผู้คนตะเกียกตะกายเหยียบย่ำแย่งเป็นใหญ่ไหลยางอายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมกูด้วยยางอย่างอื่นกันเลยทีเดียวโอ้ยแต่ว่าปิดคอมเมนต์ครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านหรือไม่ไว้ก่อนนะเนี่ยถ้าเกิดจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีเฮ้ยกฤษฎีกาโปรดเกล้าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือไม่นะครับท่านผู้ชมปมไหนจะเนี่ยอ๋อโปรดเกล้าเป็นเป็นที่เรียบร้อยครับท่านครม.เศรษฐาอะไรประมาณนี้ไม่พลิกโผ พิชัยกีราพรเผ่าภูมิอรรถกรนั่งรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับท่านเหลือแค่วันเข้าเฝ้าอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมน้ำจิราพรสินธุไพรครับท่านก็ได้โผล่มานะเนี่ยเป็นรัฐมนตรีป้ายแดงครับท่านนั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกพร้อมอีกคนสองคนอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วใครมาแทนหมอชลน่านเหรอเนี่ยโดนปลดจากรัฐมนตรีสาธารณสุขสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนหน้านี้เป็นรองนายกครับท่านและตอนนี้ล่ะจ๊ะ ผลจากตำแหน่งรองนายกนะครับท่านผู้ชมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับท่านก็ได้เป็นรัฐมนตรีเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีคมนาคมอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ได้ขึ้นเพิ่มครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็เป็นกระแสข่าวที่มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านโอ้ยกระแสข่าวนะครับท่านผู้ชมหลังจากบีพุทธิพงศ์นั้นเนี่ยได้นำทัพไว้เฮ้ยภูมิใจไทยหาเสียงนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยชนะแน่นอนกันเลยทีเดียวในกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้นั้นเนี่ยจะกลับไม่ได้ไปก็ไม่ถึงแล้วครับท่านเฮ้ยไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมใครบางคนก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยเป็นที่พูดถึงในโซเชียลออนไลน์ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยเหมือนกับเป็นการไปดูดคนนะครับท่านผู้ชมมาเป็นเครือข่ายของตัวเองหรือเปล่านะครับอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรโอ้ยตอนนี้ครับท่านโดนภูมิใจไทยลอยแพนะครับท่านผู้ชมประสานเสียงกันอะไรวะเนี่ยลอยแพบีพุทธิพงษ์อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยแม้แต่โฆษกภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมานะเนี่ยหลังจากบีพุทธิพงษ์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอดีตนกหวีดกปปสนั้นนี่ออกมาโวยลั่นมาทำแบบนี้ได้อย่างไรไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้มันไม่ตรงกับเงื่อนไขแรกนะเนี่ยเฮ้ยเข้าซื้อของในห้างอะไรวะร้านสะดวกซื้อได้อะไรประมาณนี้มันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรไหนว่าจะไม่กู้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้วุ่นกันหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่านหลังบีพุทธิพงศ์ซัดแหลกนั่นเนี่ยนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตนะครับท่านแล้วทีนี้เป็นอย่างไรจ้าขั้นลือหึงเตรียมขั้นย้ายพรรคนะครับท่านผู้ชมหลังจากกระอักภูมิใจไทยประสานเสียงลอยแพนะครับท่านผู้ชมโดยอนุทินก็ได้ออกมาวกเวกวกเวกเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยให้ฟังตัวหัวหน้าพรรคคนเดียวภูมิใจไทยมีเป็นหมื่นมีเป็นแสนคนเดี๋ยวมันจะคาดเคลื่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนักข่าวถามต่อว่าเฮ้ยมีสิทธิ์ไหมเนี่ยที่จะหลุดจากอะไร ขยับนะครับท่านผู้ชมจากการเป็นบัญชีรายชื่อแล้วนั้นเนี่ยจะมีคนลาออกเพื่อให้บีพุทธิพงศ์ขึ้นมาบอกว่าเนี่ยไม่มีทางนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอยากจะไปประสานร้าวรอยไม่ใช่รอยร้าวนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ร้าวรอยแต่อย่างใดตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านเมื่อหลายวันก่อนนั้นเนี่ยเสรีวงษ์มณฑาก็ได้ออกมาห่วงประชาชนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดสมมติแตกแยกกันแบบนี้นะเนี่ยเหล่าสลิมของเราจะเป็นอย่างไรแบบนี้ยกประเทศให้เขาไปเลยหรือไม่พร้อมกันนี้ตัดพ้อนะครับท่านผู้ชมทุกใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวท้อใจนะเนี่ยถามเสรีท้อใจอะไรสามแสนเสียงมีคุณภาพหายไปไหนหมดเอ้ไม่ใช่ไอ้สามแสนเสียงมีคุณภาพยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเหลือ สุดช้ำนะครับท่านผู้ชมหลังจากเห็นผลโพลอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าไปเห็นผลโพลไหนครับท่านก็แนะนำนะเนี่ยโดยเสรีวงษ์มณฑาก็ได้ลั่นมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยประชาชนจะเป็นอะไรวะเนี่ยที่เป็นสลิมทั้งหลายแตกสามัคคีแบบนี้นะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เฮ้ยได้เป็นอีกนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ไม่คิดจะชนะบ้างหรือกลับมาสามัคคีกันก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปนะครับท่านอ้าวณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์แห่งก้าวไกลนะเนี่ยลั่นเห็นใจหมอชลน่านหลุดรัฐมนตรีทั้งที่พาเพื่อไทยผ่าวิกฤตเออฝ่าวิกฤตดึงปรับ ดึงปรับครม.ไม่ตอบโจทย์อะไรประมาณนี้อันนี้ก้าวไกลก็ออกมาปกป้องนะครับท่านผู้ชมหมอชลน่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่ตอนนี้ครับท่าน เคยเป็นอดีตหัวหน้าเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็หลุดจากรัฐมนตรีเป็นเป็นที่เรียบร้อยบางคนก็บอกนะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นสัจธรรมสามสัจธรรมยังไงวะเนี่ยสมบัติผัดกันชมนะครับท่านผู้ชมบางคนนะเนี่ยให้ไปนั่งเป็นรัฐมนตรีสองชั่วโมงยังเอาเลยเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเฮ้ยมันตำแหน่งมันติดตัวไปจนวันชีวาวายนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยบีพุทธิพงศ์นะครับท่านผู้ชมจะไปพรรคไหนต่อได้นะเนี่ยประชาธิปัตย์ก็เคยอยู่แล้วนะเนี่ยแล้วออกมาจะไปเข้าพรรคนู้นพรรคนี้ก็ดูลำบากเหลือเกินกันเลยทีเดียวพลังประชารัฐรวมไทยรวมเถิดอะไรประมาณนี้หลังจากตอนนี้โอ้ยภูมิใจไทยก็ลอยแพนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยบีพุทธิพงศ์เนี่ยอืมอะไรวะเนี่ยไม่ได้มาร่วมประชุมกับพรรคนานแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่มีส่วนร่วมกับพรรคนานเหลือเกินวันเกิดพรรคหกเมษาเนี่ยก็ยังหายไปเลยไม่มาร่วมฉะนั้นนะเนี่ยฟังข้าคนเดียวอนุทินนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อโอ้ยสัญญาณก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดนลอยแพก็ต้องจับตามองขณะเดียวกันครับท่านคปทไปไม่รอดนะครับท่านผู้ชมแกนนำหลังจากลั่นวางมือตอนนี้ก็โผล่หัวกระบาลกลับมาเป็นแกนนำใหม่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีฉะนั้นครับท่านร้อนๆแบบนี้นะเนี่ยขนุนทอดครับท่านอบกรอบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยขนุนอบกรอบนะครับท่านผู้ชมสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่านห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลาหมึกบดนะครับท่านผู้ชม หนึ่งร้อยกรัมเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทขอบคุณไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียว Nut View โอนสลิมคือเสื้อสี่ร้อยบาทพร้อมส่งขอบคุณครับท่านก็มาเริ่มกันต่อนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยอลวนอลเวงนั่นเนี่ยเอาอะไรวะเนี่ยเสรีวงษ์มณฑาปีแตกลั่นครับท่านข้องใจนั่นเนี่ยใครสั่งใครสอนคนยุคใหม่ชี้ประโยคที่ว่าจะ จะอะไรวะแม่งเนี่ยก็ช้าอีกนะครับท่านผู้ชมข้องใจว่าเฮ้ยคนรุ่นใหม่ใครสั่งสอนชี้ประโยคที่ว่าจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วสินะอืมเอาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโผล่ลั่นเว้ยเฮ้ยห่วงประเทศเหลือเกินนะเนี่ยหลังเห็นผลโพลอันนี้ก็มาจากเสรีวงษ์มณฑานั่นเนี่ยเฮ้ยมันก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ concern ได้ไม่ใช่ confirm นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านหลังจากม็อบกปทนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยสองสัปดาห์ก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแกนนำออกมาลานะครับท่านผู้ชมคนหนึ่งก็ลาโลกครับท่านอีกคนหนึ่งละจ้าลาออกจากการนำม็อบนั้นเนี่ยชั่วคู่ชั่วยามเว้ยเฮ้ยนายพิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรเปิดเข้าไปส่องนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ว่าเฮ้ยหลังจากตอนนี้ได้หมอวรงค์เพิ่มแล้วนะครับท่านมาผนึกกำลังกับคปท เฮ้ยกลับมาแล้วเว้ยเฮ้ยพิชิตใจมงคลครับท่านหลังเคยโพสต์พื้นดำนั้นเนี่ยประกาศลั่นครับท่านขอยุติการนำม็อบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กลับมานำใหม่อีกแล้วนั่นเนี่ยอืมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับท่านผู้ชมไอ้คนที่ควรจะมานำนั้นเนี่ยมีเสถียรภาพนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ยอมมากันเลยทีเดียวดาราสลิมนกหวีดละจ้าถอยหนีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านโอ้ยอืมได้งานได้การกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมออฟพงษ์พัฒน์ก็ได้ออกมานะเนี่ยหลายวันก่อนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยวอนได้ไหมคนไทยไอ้คนไทยช่วยกันดูหนังไทยเว้ยเฮ้ยไม่อย่างนั้นกังวลว่าสักวันมันจะสูญหายไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เชื่อนะครับท่านผู้ชมออฟพงษ์พัฒน์นี่ก็เป็นโรคเหมือนกันนะครับท่านเฮ้ยเส้นเลือดในสมองตีบอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยแกก็บอกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยอย่าทำตัวเหมือนผมที่ทำงานหาเงินแล้วก็อะไรวะเอาเงินไปให้หมอรักษาอะไรประมาณนี้เฮ้ยตอนนี้ลือหึงนะครับท่านผู้ชมกลับมาครับท่านเฮ้ยทำหนังนะครับท่านผู้ชมฟอร์มยักษ์กันเลยทีเดียวประมาณหลายเรื่องแล้วก็ต้องติดตามนกสินใจก็กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากหืมร่างไร้นะครับท่านผู้ชมไร้งานเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยสี่ปีกันเลยทีเดียวสี่ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมมันก็ตรงกันเลยนะครับท่านกับช่วงที่กระแสม็อบแรงๆหรือไม่ก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมมาออนภาก็โดนแบนไปครับท่านเหล่าบรรดาดาราที่เคยออกไปเป่านกหวีดก็โดนแบนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโควิดเข้ามานกสินใจก็โผล่โพสต์ครับท่านไม่นึกว่าชีวิตนี้จะตกงานแล้วเนี่ยสำหรับอาชีพนักแสดงติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมเมียประวัติรัตน์ท็อปดารณีนุชอะไรพวกนี้อันนั้นก็ยังไม่รู้ครับท่าน อ๋อพระจอนนี่เล่าประสบการณ์อันนี้เล่าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่ต้อง จะไม่เล่าไม่ได้กันเลยทีเดียวหลังจากตอนนี้ครับท่านว่าลงก็มีคู่แข่งแล้วนะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มงคลกิจครับท่านโลดนะเนี่ยไปเข้าประชาธิปัตย์กราบชวนหลีกภัยว่าเฮ้ยบอกนะเนี่ยมาเข้าพรรคเพราะว่าจะมาทดอะไรวะชดเชยนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่นายเฉลิมชัยนั่นเนี่ยเคยทำให้ให้ไว้ให้เนี่ยมงคลกิจได้เข้าสภาคนก็แห่งงนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะมงคลกิจนี่เข้ามาได้เพราะประชาธิปัตย์อะไรวะเนี่ยหรือว่าอะไร มาร์คพิทบูนะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจมงคลกิจลั่นนั่นเนี่ยโดยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดมีการยุบพรรคอะไรเร็วๆนี้นะเนี่ยเชื่อเหลือเกินมันจะนำพาประชาธิปัตย์กลับมาชนะนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางมรสุมทัวร์ลงพังคาบ้านกันเลยทีเดียวมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยสับประโขงประจำประชาธิปัตย์ครับท่านราเมศรัตนชเวงหลังจากเป็นอะไรวะเนี่ยรอบนี้เป็นสสสอบตกแล้วเนี่ยโผล่ลั่นเว้ยเฮ้ยชี้นายกต้องปรับรับผิดชอบอืมตั้งพิชิตนะครับท่านผู้ชมอันนี้พิชิตอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่พิชิตชัยมงคลนะครับท่านอันนี้น่าจะเป็นพิชิตชื่นบานเออเป็นรัฐมนตรีนั้นเนี่ยต้องรับผิดชอบเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์ทวงแล้วเหตุอะไรจ้าขาดคุณสมบัติเชื่อมีคนยื่นตีความตามแน่อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ออกมาจากประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมโดยประชาธิปัตย์ครับท่านเมื่อวานนั้นเนี่ยก็ได้พึ่งเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชมการประชุมพรรคอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้นะเนี่ยนายเฉลิมชัยได้ออกบอกมานะครับท่านหัวหน้าพรรคคนใหม่บอกว่าเนี่ยเฮ้ยใครจะมากล่าวหาว่าเราเป็นพรรคไม่ทันสมัยไม่ได้แล้วถามทำไมวะ มีศูนย์แล้วนะครับท่านผู้ชมศูนย์สสเสียไปหรือเปล่าบอกไม่ใช่มีศูนย์รับอะไรวะเนี่ยสมัครสมาชิกนะครับท่านผู้ชมทางโทรศัพท์เว้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็โซเชียลออนไลน์คุยโวลั่นตอนนี้เรามีศูนย์นวัตกรรมแล้วอืมแล้วก็ขอวอนนะครับท่านบรรดาสมาชิกประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยขอได้ไหมว่าเฮ้ยให้สามัคคีกันไว้คุยโวนะครับท่านผู้ชมเชื่อเหลือเกินไม่มีรัฐบาลไหนไม่เคยกลัวหรือว่ากลัวไม่กลัวประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมกลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามกลัวอะไรกลัวออกมาเป่านกหวีดหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจหลังจากที่เคยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะครับท่านประเด็นของ Voice ที วี นั่นเนี่ยป้างก็บอกว่าเนี่ย Voice ที วี ลอยแพพนักงานหรือไม่เฮ้ยจะ rebrand หรือเปล่าเจ้าคนนั้นคนนี้ออกหรือไม่เลยต้องเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านแต่ที่รู้ๆนะเนี่ยอืมคำถามนี้มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นจริงหรือไม่โดยตอนนี้ครับท่านหลังจาก Voice ที วี ประกาศปิดนั้นเนี่ยก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทีนี้ครับท่านโอ้ยขาดทุนสะสมกว่าแปดร้อยล้านบาทก่อนปิดกิจการนะครับท่านผู้ชมจตุพรพรหมพันธ์ก็ออกมาแล้วนะครับท่านเฮ้ยปิด Voice ที วี แบบนี้เนี่ยทักษิณได้กลับมาแล้วเออเสร็จหน้านาค่าโคถึกเสร็จสร้างตึกหรือนั่งร้านหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมอืมอันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ครับท่านมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากกระแสข่าวจะปรับครม.นั้นก็ได้มีการชิงลาออกไปหนึ่งคนครับท่านอันนี้ก็ด่วนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยปานปีครับท่านมหิทธนานุกูลเอ้ยนามสกุลอะไรแล้วจำไม่ได้เว้ยเฮ้ยปานปีครับท่านเปิดใจลาออกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะเนี่ยลั่นอยากรักษาหลักการอืมปัดตอบนะเนี่ยยังอยู่กับเพื่อไทยหรือเปล่าอันนี้ก็ลาออกเป็นไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมลาออกครับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศหลังหลุดรองนายกครม.เศรษฐาหนึ่งอะไรประมาณนี้เอ้ยก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรขณะเดียวกันนะครับท่านงดประชุมครม.สามสิบเมษายนนี้เว้ยเฮ้ยอ๋ออีกสองวันครับท่านวันอังคารที่จะถึงเนี่ยงดประชุมนะครับท่านผู้ชมครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งครับท่านเตรียมเข้าเฝ้าถวายสัตย์ก่อนปฏิบัติหน้าที่ แจ้งเข้ามาว่า ยี่สิบแปด เมษายนนะครับท่านผู้ชม ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านวุ่นทั้งบานกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากที่กกตนะครับท่านผู้ชมออกมาวกเวกวกเวกว่าเฮ้ยเฮ้ยประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยไอ้พวกทำเว็บว่าเฮ้ยระวังไว้ให้ดีเฮ้ยมึงอย่าเที่ยวไปชวนถามชวนหลีกภัยเราบอกไม่ใช่ชวนคนมาสมัครสวมันไม่ได้นะเนี่ยระวังจะผิดกฎหมายขู่นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแล้ววะเนี่ยเก็บข้อมูลแล้วอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อทัวร์ลงแหลกนะครับท่านผู้ชมยับพังคาบ้านกันเลยทีเดียวโผล่มาอีกแล้วครับท่านรอบนี้เลขากกตนะครับท่านผู้ชมโพโร่ครับท่านแจงหัวกระบาลเอ้ไม่ใช่โพลงครับท่านยื่นหัวกระบาลนะเนี่ยแจงกติกาเลือกสวชุดใหม่ครับท่านยันนะเนี่ยชวนลงสมัครทำได้เฮ้ยถ้าเกิดชวนกับสมัครไม่ลงอ่ะไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมชวนลงสมัครทำได้แต่ต้องระวังไม่รู้ระวังอะไรได้นะครับท่านผู้ชมมันต้องระวังอะไรกันนักกันหนาแต่ต้องระวังอาจเป็นเหตุให้เป็นความผิดอื่นได้ย้ำผู้สมัครทำได้แค่แนะนำตัวอย่างอื่นมึงอย่าทำไหมไม่เออใช่ใช่ไหมวะย้ำผู้สมัครทำได้แค่แนะนำตัวเตือนทุจริตโทษหนักเอาชิบหาย อ๋อถ้าผมจะไปสมัครสวทีนี้กูจะหาเสียงยังไงดีวะเนี่ยสวัสดีครับท่านทั้งหลายผมสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่าราชการกทมอดีตนายกรัฐมนตรีคนยี่สิบห้าครับท่าน เออแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสิ้นสุดการแถลงไขไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยชวนลงสมัครทำได้แต่ต้องระวังจะเจอโทษอย่างอื่นทีนี้บันเทิงเริงลื่นไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหลังจากที่สุเทือกเทพสุบรรณอะไรประมาณนี้นะเนี่ยได้ออกมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยวอนได้ไหมนักการเมืองช่วยสร้างนักการเมืองที่ดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเองนั้นเนี่ยก็ยืนยันครับท่านภูมิใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวเกิดมาไม่เคยโกงนะครับท่านผู้ชมขอได้ไหมนักการเมืองสร้างพรรคที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง อันนี้ก็น่าจะรวมกันได้แล้วนะครับท่านผู้ชมน่าจะออกมาอีกทีนึงนะเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้ครับท่านพรรคสุเทพเทือกสุบรรณนั้นเนี่ยก็มีเป็นหลักอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่หลักที่ว่านี้เป็นหัวหลักหัวตอรอบก่อนรวมพลังประชาชาติไทยนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยชื่อมันยาวไปเรียงความกันเลยทีเดียวตอนนี้เปลี่ยนเป็นรวมพลังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเป็นอย่างไรต่อไม่ได้สสสักคนเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มึงต้อง rebrand แล้วนะเว้ยเฮ้ยสุเทพเนี่ยเหล่าบรรดามวลมิตรนะเนี่ยอะไรวะบีพุทธิพงศ์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เคยเป่านกหวีดครับท่านไม่รู้คนนี้หรือเปล่านะเนี่ยที่เคยเป่าใส่คุณหญิงพจมานจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนบอกออกมาผมก็บอกเขาว่าอย่าพูดอย่างนั้นอันนี้มันมีสองคนนะครับท่านผู้ชมที่น่าจับตามองบีพุทธิพงศ์ครับท่านไอ้นี่หรือเปล่าวะเนี่ยเคยไปเป่านกหวีดในห้างหรือว่าอะไรวะณัฐพงษ์ทีปสุวรรณอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตมันเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมออกมาลือข่าวแบบนี้ได้อย่างไรผมก็บอกว่าใจเย็นๆไว้นะแล้วเป็นอย่างไรต่อยุแยงตะแคงรั่วเครื่องหมายอะไรเอ่ยสุเทพครับท่านเปิดคำทำนายเกจิดังฝากถึงเด็กไม่เคารพผู้ใหญ่ควรอ่านเอาชิบหายแล้วกูเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เห็นแค่หัวข่าวครับท่านฝากถึงเด็กไม่เคารพผู้ใหญ่ควรอ่าน ตายแล้วกูเออก็ไม่รู้หมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ Let it be ช่างกับมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านแห่ชื่นชมนะครับท่านผู้ชมไอ้ไม่ใช่แสดงความยินดีนะครับท่านผู้ชมหลังจากข่าวแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านจอห์นนี่แอนโฟเน่นั่นเนี่ยได้เดินทางไปบวชมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเชื่อนั่นเนี่ยที่มาบวชเนี่ยเป็นอาถรรพ์อะไรประมาณนี้แล้วก็เชื่อเวรกรรมมีจริงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ย้อนกลับไปสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากที่ใช้เวลาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเคยร่วมออกมาเป่านกหวีดกับสุเทพอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้โพสต์ขอโทษครับท่านหลังจากตอนนี้ประชาชนแหกขุดไว้เฮ้ยเฮ้ยสองปีก่อนนะเนี่ยมีภาพเป่านกหวีดแชร์ว่อนเน็ตเข้าใจถึงการถูกจุดๆเป็นราคาที่ต้องจ่ายนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ติดตามต่อไปแฮชแท็กจอนนี่กลับใจครับท่านแล้วหลังจากนั้นก็ได้ขอโทษอย่างที่แถลงไปแล้วนะเนี่ยขอโทษอย่างอ๋อไม่ใช่ผมขอโทษยอมรับความผิดพลาดเคยเป็นส่วนหนึ่งในการเคลื่อนไหวทางการเมืองจนนำไปสู่การยึดอำนาจรัฐประหารซึ่งผม มีจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารมาโดยตลอดอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็มองได้หลายมุมนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นโอ้ยหลายเรื่องนะครับท่านเกี่ยวกับดารานกหวีดอะไรพวกนี้นะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่าพี่จอนนี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้หมายถึงคนอื่นนะครับท่านเฮ้ยหลายคนก็ออกมาวิเคราะห์นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนั้นกระแสมันแรงเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดใครไม่ไปล่ะจ้ามีเสียวมีสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมมีสิทธิ์จะเป็นร้อยราวหรือว่ารอยร้าวก็ได้ครับท่านสำหรับใครจะเนี่ยผู้กำกับหนังต่างๆนะครับท่านผู้ชมบางคนก็ออกมาตัดพ้อนะเนี่ยโดนดึงมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ให้มาถือกระสอบปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมเป็นดารานักร้องชื่อดังท่านหนึ่งตอนหลังก็ออกมานะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยถามทำไมแล้วพี่ไปถือถุงทำไมกระสอบเดินเดินอยู่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยใครไม่รู้ดึงไปนะครับท่านอักษรย่อออ่างดาราคนนี้ไปยืนถือถุงใกล้ๆกับลุงกำนันไอ้ไม่ใช่กำนันนะครับท่านผู้ชมโลกขอโทษไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรชวนหลีกภัยก็โลยินดีครับท่านมงคลกิจมาชนะมงคลกิจก็ลั่นนะเนี่ยพร้อมเหลือเกินจะทำให้ประชาธิปัตย์กลับมาเป็นที่หนึ่งนะครับอยากเข้าเหลือเกินตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมเพิ่งเข้าส่วนบีพุทธิพงศ์โดนลอยแพนะครับท่านไม่รู้จะกลับไปจับมือกับใครได้อีกนะเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ไม่รู้ว่าดึงคนเข้ามาตามที่มีกระแสข่าวลือหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้รอบก่อนอยู่พลังประชาเอออะไรวะพลังประชารัฐรู้สึกว่าเนี่ยอืมไม่รู้สกหรือไม่นะครับท่านผู้ชมคนมันลือมาแบบนี้ซึ่งเป็นการลือที่ผิดๆนะอย่าไปลือกันต่อตอนนี้ติดตามนะครับท่านผู้ชมภูมิใจไทยยืนยันครับท่านไม่ขยับปาร์ตี้ลิสต์ให้แน่นอนหมดหวังกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะเตรียมหาพรรคใหม่หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนหมอวรงค์ก็ยังคงโวกเวกโวกเวกครับท่านรอบหน้าก็จะคงสอบตกหรือเปล่านะก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านผู้ฟังที่เคารพชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางอยากสั่งสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน